สิ่งที่ควรรู้ก่อนคุณจะติดตั้งฟิล์มไฟฟ้าค่ะ ก่อนจะติดตั้งฟิล์มไฟฟ้าหลายคนอาจจะมองแค่ความสามารถในการเปิดใสปิดทึบได้ แต่จริงๆ แล้วยังมีอีกหลายอย่างที่ควรรู้ก่อนการตัดสินใจค่ะ ข้อแรกเลย ฟิล์มไฟฟ้าแต่ละร้านคุณภาพไม่เท่ากันนะคะ บางร้านอาจจะไม่ได้มาตรฐาน หรือเปิดใสแล้วแต่ขุ่นมัวไม่ชัด เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องดูผลงานแต่ละร้านเพื่อประกอบการตัดสินใจค่ะ ข้อที่ สอง งานติดตั้งสำคัญมาก ถึงฟิล์มจะดีแค่ไหน ถ้าติดตั้งไม่เนียน มีฝุ่น มีฟองอากาศ หรือเก็บขอบไม่เรียบร้อย คุณจะเห็นมันทุกวันค่ะ แล้วคุณจะหงุดหงิดทุกวันเลย ช่างติดตั้งมีผลต่อคุณภาพฟิล์มไฟฟ้าโดยตรงเลยค่ะ หากเกิดรอยหักรอยพับก็จะเกิดตำหนิถาวร ฟิล์มไฟฟ้าไม่สามารถซ่อมเฉพาะจุดได้นะคะ ถ้าพับหรือหักระหว่างติดตั้งต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งแผ่นค่ะ แล้วถ้าหากการติดตั้งไม่ได้มาตรฐาน อายุการใช้งานก็จะสั้นลง ฟิล์มที่ควรอยู่ได้นานมากกว่า สิบ ปี อาจจะเริ่มลอก ฟองขึ้น หรือเสื่อมสภาพภายในเวลาอันสั้นค่ะ ดังนั้นต้องเลือกทีมที่ชำนาญจริง ๆ นะคะ ข้อที่ สาม ฟิล์มไฟฟ้าต้องมีระบบไฟค่ะ ถ้าบ้านคุณกำลังก่อสร้างหรือกำลังรีโนเวทแนะนำให้ออกแบบระบบไฟไว้ก่อนนะคะ เพราะถ้าต้องมาเดินสายทีหลังมันจะยุ่งและก็ไม่คุ้มเลยค่ะ แต่ถ้าบ้านที่สร้างเสร็จแล้วไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ทีมงานของเราดูแลให้ครบตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเปิดฝ้าเพื่อวางระบบไฟ เก็บงานปูนให้เรียบร้อย ซ่อนสายไฟให้กลืนกับโครงสร้างเดิม แม้จะสร้างบ้านเสร็จแล้ว งานจะยังดูเนียนสวยเหมือนเดิมเลยค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ หลายคนยังไม่รู้ว่าฟิล์มไฟฟ้าสามารถเชื่อมต่อกับระบบ smart home ได้ จะเปิดปิดผ่านมือถือ หรือสั่งด้วยเสียงก็ได้ค่ะ ใช้งานง่ายขึ้นเยอะ และทำให้บ้านคุณดูทันสมัยขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะ สรุปก็คือ ฟิล์มดี งานติดตั้งดี ระบบไฟพร้อม เท่ากับใช้งานได้ยาวนานจนแบบสบายใจเลย หากสนใจสามารถทักแชทเพื่อมาปรึกษาทีมงานก่อนตัดสินใจได้เลยนะคะ InHouse ยินดีให้บริการค่ะ